I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
โอ
My weakness comes and goes.
้ ใจเย็นใจเย็น
I'm reaching out for the easy high.
อ๋อมาเป็นจังหวะ เออค่อยๆไปไม่ลง
Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
โอ้ สวัสดีครับผม อยู่กับ KM ดั้มซิ่งครับ โอ้ มาดูทีมงานเสียหมูครับ โอ้วันนี้ KM มาวิ่งด้วยครับ มันบ่ายโมงละ นี่มาเที่ยวแรกครับนี่ โอ้ดูทางก็จะขรุขระหน่อยครับ ดู KM ออกตัวครับ โอ้สงสัยจะพ่นหมึกใส่ผมแน่นอนละใครดิ โอ้ยัดยัดหน่อยยัดยัดหน่อย โอ้ยเต็มแม็กเลย โอ้ยมึงเจอแล้วมึง <laughs> โอ้หนีเลยเว้ย โอ้ยไปไปอีกค่ะนี่ <laughs> โอ้ขึ้นมาเอาอีก โอ้ยหนีเลยว่ะ โอ้เจอเซียนแอมจัดหนักครับ โอ้เกือบแล้วมึง เรามาดัก KM ครับ โอ้ยตัวแรงของเรามาแล้วหลบครับหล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 บโอ้ครับเสียแนทมันขึ้นไม่ได้ครับ โอ้โห เอาเรื่องครับ บอนี่โอ้ยซีดเร็วเถอะวะ โคตรเลยว่ะอ๋อเสียเดยมาทางนี้มา
อ้ามึงก็เลย
KM ทำไมมาลายนี้มาอ่าแน่นอนนะฮะรังร้อยสิบครับ เกียร์ เอส โอ ครับ ถามอาการก่อนไหวเปล่าไหวเปล่า เป็นอะไรเป็นอะไร ไหวอยู่อ่ะไหวอยู่อ่ะ
ไปฮะ
เบิ่งผู้ผู้ โอ้ โอ้โห มันมันจริงนะครับโอ้ เอาแล้วเว้ย นืดได้ไปเลยมันนืดได้ โอ้อยู่แท้ๆอยู่แท้ๆอยู่แท้ๆ โอ้โหโอ้โห ไปเฉยว่ะ ไอ้ยะ จะถึงไหมจะถึงไหม ไปเจพูดละ เบื้องรถไทยเขาหน่อยได้ ไหวบ่ไหวอยู่ เหยียบเหยียบเหยียบ โอ้ยหมดแล้วครับ โคตรเหนื่อยครับ โอ้โหสู้ใหม่ครับ อ๋อเอาเอาเอาให้มันเป็นร่องก่อน มันมีฮอดมันมีฮอด เอาเอา โอ้ยพ่นหมึกแล้ว <laughs> เอา <laughs> โอ้ย โอ้ เอาไหม โอ้ โอ้หัวหน้า โอ้หัวหน้าเอ็ดอะไรอยู่ เอาไล่ได้หัวหน้าเนี่ย เอาใหม่ครับเอาใหม่โอ้ เหยียบแล้ว เอ้ยโอ้โห ไอ้ยา โอ้โหไม่ไหวครับ เอาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง โอ้เจอเซียนแอปจัดหนักแล้วโอ้โหไม่อยากขึ้นเลยครับ โอ้โห โหดครับโหดครับ ไม่ธรรมดาครับ ไอ้ยะ โอ้โห โอ้สิทธิของเรา โหหลบทางครับ ดูครับดูเซียนของเรา <laughs> อย่าว้าวแม่ ว้าไปลึกแท้ เอาไหมกันนะเอาไหม เจเอ็มเอาไหม โอ้ โอ้งานนี้รู้เลยใครแรงไม่แรงนี่ นี่เพื่อหอดไปทางหลังอยู่บ่ไปหอดอยู่
พี่เขาพี่เราเขามาเตียนแล้ว
โอ้ เอซีบัสไทยแลนด์ ไอ้ยามีประกาศที่นะ
รถแรงอย่ามานะรถไม่แรงนะ
<laughs> เออ โอ้ยอย่างมันครับ ตอนนี้ ยอดเลย สู้ยิบตาครับผม ไอ้ยะ <laughs> ไหวเปล่าไหวเปล่า <laughs> เอ๊ไม่มีครับ โอ้เที่ยวแรกร้องโอยแล้วครับนี่ <laughs> ตายแล้ว โอ้มันเป็นนาเขาเขาไถด้วยนะ แล้วฝนมาตกทีนี่ โอ้ต้องใช้รถไถครับ ดันเอาครับเทครึ่งครับ คันนี้ร้อยสิบเจ็ดครับ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับร้อยสิบเจ็ดครับ ต้องยกครับ รอดูครับว่าจะมีคันไหนแรงๆว่ามันมีวิ่งกันอยู่หกเจ็ดคันนี่แหละครับ มันไม่มีที่ส่งนะเพราะว่าเข้ามาแล้วมันหนืดเลยนะ ดูทาง โอ้ไม่ไหวครับ แล้วรถผมนะนี่ ตายแน่ๆครับ เราดูคันต่อไปครับ โอ้โหมันครับรถไถสองคันด้วยครับ อ้าวมาดู KM อีกคันครับ คันนี้ร้อยสิบเจ็ดครับ โอ้โหส่งแล้ว หลบก่อนหลบก่อน โอ้แรงนะแรงนะ โอ้โห
ก็อยู่ข้างมาพี่
ไม่ถึงแล้วไม่ถึง
แฮนบอกนี้
ยกแล้วยกแล้ว เทครึ่งครับ ไอ้ยะ ไอ้ โอ้โหกิ่งไม้ รากไม้ครับขนมาด้วย อียะ ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหมันครับ โอ้มาดู เจ โอ แปด ไอ้ยะ เสียโชคครับ คันนี้ครับ สองร้อยสิบครับ แรงมาแรงไม่รู้ สุดยอดเลย โอ้โห โอ้โห ไอ้ยะ โอ้โห บ่อนี้น้ำไม่ดันให้มันรู้ไป เฮ้ยเลี้ยวไปใช้นะ เด็ดยังนะ
แล้วไปซ้ำ
ว่าได้ทำไปทีนะ
เฮ้ ตาพี่มืดหมดเลยนะ
โอ้ยลงทางแล้ว โอ้ยอยากโชว์ความแรงอยากโชว์ความแรง อ้าว ขี่รถวนลิ้นอยู่ตะโชค โอ้แรงครับแรงจริงครับ โอ้โหไม่ธรรมดา โอ้กลัวเผาข้างเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันจะมีช็อตเด็ดไหมเนี่ยโอ้เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน โอ้โห นี่ครับมือใหม่ครับมือใหม่ครับ โอ้โห แรงอ่ะ โคตรแรงอ่ะ โอ้ โอ้โห ใจเย็นใจเย็น พอ โอ้ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย โอ้แห้งเถอะเนาะ โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้โห คนแรงหรือรถแรงเนี่ย ป๊าดโถ สุดหลังกึกเลยว่ะ โอ้แน่นอนนะวะ แรงเลย โอ้พลัง เจ โอ แปด ออกแล้วนี่
นี่เทอร์โบแห่งเต็ก
ปอ ขนาดผมมีเทอร์โบเลยนี่
เครื่องประหลวม
ว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอางาไม้อ้อนกันนี่ โอ้ย เอาเอา โอ้ย จัดให้แกบอกจัดให้ <laughs> ว่าแน่นอนเลยวะ โหสุดจัดครับ อีกคัน อันนี้ร้อยหกสิบแปดครับ แต่เป็นเป็นยางใหญ่ครับแปดสองห้าขอบยี่สิบครับ เฮด เฮดเจ็ดร้อยครับ โอ้โห ได้ยางใหญ่นะ แต่เนี่ยไปนิ่มๆ โอ้คันเมื่อกี้นี่สุดยอดครับ <laughs> มาเป็นจังหวะ เออค่อยๆไปมันก็ไปรถแรงนะ โอ้
อ่า
<laughs> เจอตะโซกเมื่อกี้นี่เสือ <laughs> ขี่ขี่อ้อมลิ้นอยู่
มีปลาไหมมีปลาไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็พอทดลอง เอฟ ซี ครับถ่ายครับ ถ้าแก่ก็มาถ่ายเองครับ เออ โอ้ดูพลัง เจ โอ แปด เลย นี่รถ ต่อใหม่ครับเนี่ยบุรีรัมย์ครับ
แรงมาแล้วรถแรงมาแล้ว
ยะสองร้อยยี่สิบห้าครับเทอร์โบครับ ไม่ค่อยได้เหยียบเลยครับคันนี้ไปปูดปูดเลย นี่ คนเขารู้ลายนะ ไอ้เหี้ย โอ้เดี๋ยวมันรอบเร็วได้รถมันหนึ่ง โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้เสียงหมดนะเนี่ย โอ้ โบทำงานแล้ว หอดปะเนาะ
กล้าครับ
ไอ้ยะโอ้รอบเร็วเลยรถเนี่ย โอ้ขนาดเกียร์ถอยเลยนี่เร็วขนาดนี้เนี่ย แจ๋วแจ๋วโอ้
แรงแรง
แรงแรง
นี่แรง
หอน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  โอ้โห
คันนี้ ส่งเดือนละสองหมื่นครับ
เออ ป้ายยังพระนครศรีอยุธยาอยู่
ส่งงวดเดือนละสองหมื่น
ไอ้ยะ โอ้มีสามคันครับเข้าสุดครับ ยังเหลือภายนอกดูอีกคันครับ เอฟ บี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มียางเล็กนะครับ ยาง โอ้ ยกเลย นี่แหละครับ แจ๋วครับ อ่ารถแมลงเราก็เอามาเทียบเทียบกองเอาครับ โอ้รถผมมานี่ตายหาแน่นอนเลยนี่ อี สวยงาม โอ้แต่ใส่เยอะด้วยนะครับทีมงานนี้ กองเบลเลอร์เลยครับ ไอ้ยะ
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอก
โอ้ ครับเอกพร
เอกพรหกร้อย เอฟ ซี ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝาก เอกพรร้อยสี่ครับ
Comes and goes.